ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูตรี
ต่อไปนะครับ เป็นใบความรู้ ใบ ที่2แต่ที่นักเรียนได้รับไปมันอยู่หน้าแรกนะครับผมเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกและน้ำหนักเหมือนกัน นะครับและน้ำหนักนะครับ ภาษาอังกฤษแรงโน้มถ่วงของโลกจะใช้คำว่า gravity นะครับผมเหมือน ภาพยนตร์ gravity เนาะ ที่ มันเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนักเรียนลองไปเสิร์ชหาดูนะว่ามันเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรถ้าใครเอามาตอบครูได้เดี๋ยวครูจะให้คะแนนพิเศษตอนเปิดเทอมนะครับผม เราไปดูนิยาม ของแรงโน้มถ่วงก่อนนะครับนิยาม definition ของมันนะครับผม เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนะครับ แรงโน้มถ่วงของโลกปุ๊บนะครับเป็นแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุโดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้น นะครับต้องสัมผัสไหม ไม่นะครับไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้นนะครับผมจัดเป็นแรงไม่สัมผัสจำได้ไหมตอนป.3 เราเรียนเรื่องแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสแรงไม่สัมผัสเช่นอะไรแรงดึงดูดของแม่เหล็กไงนะครับไม่จำเป็นต้องสัมผัส วัตถุแต่สามารถทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ได้นะครับอันนี้เรียนตอนป.3 เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงจัดเป็นแรงไม่สัมผัส ครับโดยการดึงเข้าหาจุดศูนย์กลาง ดึงเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้หญ้าสิ่งของมนุษย์หรือแม้แต่อากาศทั้งหมดถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดไว้ไม่ให้กระจายตัวออกไปในอวกาศ เช่นเดียวกับดาวเทียมและสถานีอวกาศที่ถูก มนุษย์เนี่ยถูกส่งขึ้นไปที่ถูกมนุษย์ส่งขึ้นไปนะไม่ใช่ถูกมนุษย์ส่งมนุษย์อะไรไม่รู้นะครับที่ถูกเราเนี่ยส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกรวมไปถึงดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของโลกก็อยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้านักเรียนมองภาพเด็กชายคนนี้นะครับผมนักเรียนจะเห็นว่า เด็กชายคนนี้ไปยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ปล่อยขนนกลงมา และก็ปล่อยลูกบอลลงมานะครับ จากภาพนี้นักเรียนคิดว่าขนนกกับลูกบอลเนี่ย เคลื่อนที่ไปใน ทิศทางไหน แน่นอนว่ามันก็จะเคลื่อนที่ลงสู่พื้นใช่ไหมใช่นะครับส่วนขนนกเนี่ยมันอาจจะ ปลิวไปปลิวมา เคลื่อนที่ในแนวโค้งสุดท้ายมันก็ตกลงสู่พื้นอยู่ดีแล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเป็นการปล่อยวัตถุอื่นๆล่ะ เช่น แก้วน้ำ น้ำเองก็ได้นะครับผม โทรศัพท์ ครูเห็นอะไรครูก็จะเขียนไปแล้วนะโทรศัพท์อะไรอีกปล่อยสมุด ดินสอ หนังสือ อื่นๆอีกมากมาย นักเรียนคิดว่า ถ้าเปลี่ยนเป็นปล่อยสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับจะทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่แตกต่าง มีทิศทางการเคลื่อนที่แตกต่างไปจาก ขนนก กับลูกเทนนิสหรือไม่ ก็ไม่น่าจะไม่นะครับก็คงจะไม่มีความแตกต่างเลยถ้าปล่อยแก้วน้ำน้ำโทรศัพท์สมุดดินสอหนังสือและอื่นๆเนี่ยนะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของมันก็ คงจะ ตกลงมาสู่พื้นโลกเหมือนกับการปล่อยนะครับผมขนนกกับลูกเทนนิสบางภาคนะครับทำไมมันถึงมีการ เคลื่อนที่ของวัตถุแบบนี้ทำไมเมื่อเราปล่อยวัตถุเนี่ยวัตถุไม่สามารถล่องลอยอยู่ในอากาศได้ เพราะวัตถุ ที่อยู่บนโลกนะครับผมและ สสารต่างๆที่อยู่บนโลกเนี่ยนะครับถูกแรงดึงดูดของโลกดึงดูดพวกมันให้เข้าสู่ศูนย์กลางโลก ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับนักเรียน เราก็จะสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ถ้าไม่มีแรงดึงดูดของโลกนะครับแล้ว นักเรียนอาจจะสงสัยแล้วทำไมเครื่องบินทำไมนกถึงสามารถบินได้ล่ะ ทำไมมันไม่ตกลงมาล่ะในเมื่อโลกมีแรงโน้มถ่วงของโลก นั่นก็เพราะว่านกก็มีวิวัฒนาการส่วนเครื่องบินก็ถูกพัฒนาให้สามารถเคลื่อนที่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกได้ โดยที่จะต้องใช้พลังงาน เนาะ เครื่องบินเนี่ยมันจะบิน อยู่ได้ตลอดมันก็ไม่ใช่นก บินอยู่ได้ตลอดก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาแค่ออกแบบลักษณะของสิ่งมีชีวิตหรือว่า ลักษณะของโครงสร้างให้มันสามารถ เหาะเหินบินได้แค่นั้นเองแต่มันไม่สามารถเอาชนะแรงดึงดูดของโลก ได้หรอกนะครับผม นอกจากคุณจะหลุดจากวงโคจรโลก ออกไปยังห้วงอวกาศอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับผม และสำคัญมากๆเลยนะครับในกรอบสีเขียว เขาบอกเราว่าแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุมีน้ำหนักถ้าครูถามว่าวัตถุมีน้ำหนักได้ยังไง วัตถุมีน้ำหนักได้เนื่องจากถูกแรง ดึงดูดของโลกหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุมีน้ำหนัก นะครับผม แรงโน้มถ่วง จะมีค่า แตกต่างกันขึ้นอยู่กับระยะห่างจากจุดศูนย์กลางโลก โดยแรงโน้มถ่วงจะมีค่าลดลง เมื่อระยะห่างมากขึ้น จึงทำให้วัตถุนั้นๆมีน้ำหนักลดลง อย่างที่บอกไปตอนแรกนะ น้ำหนักกับมวลไม่เท่ากันนะครับผม น้ำหนักกับมวลไม่มีความหมายที่เหมือนกันเนาะ น้ำหนัก ตรงนี้มีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย เป็นนิวตันนะครับผม ส่วนมวลมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย กรัมหรือ กิโลกรัมนะครับ ทำให้น้ำหนักลดลง และระยะห่างจากศูนย์กลางโลกมากๆ แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะมีค่าน้อยมาก ทำให้ที่ระดับนี้วัตถุแทบจะไม่มีน้ำหนักเลย ดังนั้นจึงทำให้วัตถุสามารถล่องลอยในอากาศไม่ตกลงมาจากพื้นโลกได้นะครับผม อย่างเช่นอันนี้เนาะ ที่ขั้วโลกกับที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร ถ้าครูนะครับผม พาข้าวโพดนะครับไปยืนที่ขั้วโลก ซึ่งห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกเท่าไหร่ 6,357 กิโลเมตรนะครับผม แล้ว พาข้าวโพดไปยืนบริเวณ ไปยืนบริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลกนะครับ ซึ่งมีระยะทางเนี่ย ห่างจากศูนย์กลางโลกเท่าไหร่ 6,378 กิโลเมตร 6,378 357 นะ ข้างบนอ่ะ 357 ข้าวโพดที่ยืนอยู่ตรงขั้วโลกกับข้าวโพดที่ยืนอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรนะครับผม ตรงไหนไกลกว่าจุดศูนย์กลางของโลกมากกว่ากัน ตรงไหนไกลจากจุดศูนย์กลางโลกมากกว่ากัน ใช่แล้วนะครับ 73 ก็ต้องไกลกว่าใช่ไหม 73 ต้องไกลกว่า แต่ในรูปเนี่ย <laughs> ในรูปนี้มันเป็นมุมที่เรามองไปข้างหน้าเนาะ เป็นมุมตรงนะครับผม มันมีเรื่องของมุมอะไรเกิดขึ้นทำให้จากรูปเนี่ยนักเรียนอาจจะมองว่า เอ๊ะ อันนี้ไกลกว่า แต่เราไม่โฟกัสตรงนั้น เราโฟกัสตรงตัวเลขดีกว่านะครับ 6,357 ต้องน้อยกว่า 6,378 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตรงที่ข้าวโพดไปยืนอยู่ขั้วโลกเหนือเนี่ย ข้าวโพดจะมี น้ำหนัก มากกว่า ยืน อยู่ที่ เส้น ศูนย์สูตร แต่ถามว่าข้าวโพดมีมวลต่างกันไหม ถ้าไปยืนอยู่ที่ขั้วโลกกับยืนอยู่ที่เส้นศูนย์สูตร ไม่ต่างนะครับ มวลเนี่ยไม่ว่าจะอยู่เอาไปอยู่ที่ไหน มวลไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันมีบางกรณีอยู่ที่มวลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าข้าวโพดไปยืนอยู่ที่ ขั้วโลกกับไปยืนอยู่ที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ย มวลเท่าเดิมนะ มวลเท่าเดิม แต่อะไรที่เปลี่ยนแปลง น้ำหนักที่เปลี่ยนแปลง น้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงกเพราะอะไร เพราะว่าน้ำหนักเกิดจากแรงดึงดูดของโลกไง และเขาบอกว่าถ้าใครอยู่ใกล้ จุดศูนย์กลางของโลก แสดงว่าจะถูกแรงดึงดูดของโลกเนี่ยดึงดูดได้มากกว่าที่อยู่ไกล เพราะฉะนั้นศูนย์สูตรเนี่ย นะครับผม ศูนย์สูตรเนี่ยมันอยู่ไกลใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้ำหนัก ที่ศูนย์สูตรเนี่ย ก็จะน้อยกว่าน้ำหนักที่จุดศูนย์กลาง หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็น้ำหนัก ของข้าวโพดที่ไปยืนอยู่บน ขั้วโลกเนี่ยนะครับผม จะมีมากกว่ายืนอยู่ที่เส้นศูนย์สูตร ยกตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อ ทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับ อานันทกิจก็แล้วกันนะครับ อานันทกิจยืนอยู่ตรงนี้ตอนแรก กับ อานันทกิจ ยืนอยู่บนยอดเขา ยอดเขาสูงห่างกันกี่กิโลเมตร สมมุตินะ 1,000 กิโลเมตร นะครับ น้ำหนักของอนันทกิจตรงนี้ตรงตำแหน่ง A หรือตรงตำแหน่ง B จะมากกว่ากัน น้ำหนักของอนันทกิจ น้ำหนัก ตำแหน่ง A มากกว่า ตำแหน่ง B เพราะอะไร because เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ตำแหน่ง A ใกล้ จุดศูนย์กลางโลกมากกว่า ใช่ไหม ใช่นะครับผม อันนี้ถ้ามองนะ ถ้ามองอธิบายให้ พอมองภาพออกมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ไงนะครับ น้ำหนักจะลดลง และระยะห่างจากศูนย์กลางโลกมากๆแรงโน้มถ่วงของโลกจะมีค่าน้อย ทำให้ระดับนี้วัตถุแทบจะไม่มีน้ำหนักนะครับ ผ่านไปนะ สรุปจากแพสเสจนี้ก็คือ น้ำหนักเกิดจากแรงดึงดูดของโลก วัตถุมีน้ำหนักได้เพราะว่าวัตถุนั้นอยู่ภายใต้แรงดึงดูดของโลกนะครับ น้ำหนักจะมากหรือน้ำหนักจะน้อย ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยอยู่ไกลหรือใกล้ จุดศูนย์กลางของโลก ถ้าอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของโลกนะครับ ก็จะมีน้ำหนัก มากกว่า อยู่ไกลจุดศูนย์กลางของโลกนะครับ แต่ต้องใช้วัตถุอันเดียวกันในการเปรียบเทียบกันนะครับผม แต่มวลเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนของโลก นักเรียนก็จะมีมวลเท่ากันหมดเลยนะครับ ต่อไปข้างล่างเขาบอกว่ามวลและน้ำหนักของวัตถุมีความสัมพันธ์ โดยณตำแหน่งหนึ่งบนโลก โลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลมากด้วยแรงมาก และวัตถุนั้นจะมีน้ำหนักมาก และโลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลน้อยด้วยแรงน้อย ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักที่น้อยนะครับ จากรูปเนี่ย ถ้าครูนะครับนำก้อนหิน A ก้อนหิน A กับ B มาละนะครับผม ก้อนหิน A กับก้อนหิน B เนี่ยไปวางอยู่ที่หน้าห้องวิทยาศาสตร์เหมือนกันเลยนะครับ ใกล้ๆกันเลย ถือว่าเป็น อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ก้อนหิน A ที่มีมวลมากเนี่ย ก็จะมีอะไร มีน้ำหนักนอนที่มากกว่า B ส่วน B ที่มีมวลน้อยเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่า A เพราะเขาบอกว่า ถ้าณจุดจุดหนึ่งนะ เขาบอกว่าณที่ใดที่หนึ่งของโลกก็คือจุดจุดหนึ่ง จุดเดียวกันนะ ต้องไปอยู่ที่เดียวกันนะ ต้องไปอยู่ใกล้กันนะ ถึงจะสามารถอธิบาย concept นี้ได้ จุดเดียวกัน ถ้าไปอยู่จุดเดียวกัน สมมติอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับผม วัตถุอะไรก็ตามที่มีมวลมาก หรือมีจำนวนกิโลกรัมที่มากเนี่ย ก็จะมีน้ำหนัก ที่มีหน่วยเป็นนิวตันเนี่ยที่มากกว่า นะครับ ในขณะเดียวกันวัตถุที่มีมวลน้อย ก็จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่า นะครับผม โอเคนะครับครูก็เพิ่มเติม ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ประวัติของผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ รู้ไหมว่าคนนี้ชื่ออะไร นะครับผมถ้าเขาไม่ค้นพบเราก็ไม่มีองค์ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลกและเราก็อาจจะไม่ได้เรียน เรื่องน้ำหนักและมวลกันในวันนี้ก็ได้ต้องขอบคุณเขานะครับหรือนักเรียนบางคนบอกว่าไม่ขอบคุณได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะเขานำสู่วิทยาการสมัยใหม่มากมายที่ทำให้เรามีเทคโนโลยีใช้ในสมัยนี้นะครับผม เมื่อ300ปีก่อน ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อ300ปีก่อน300ปีก่อน นี่เองนะครับ Apple นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษท่านหนึ่งที่เรียกชื่อของเขาว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งใต้ต้นดูเรียนไม่ใช่นะครับใต้ต้นแอปเปิลนะครับผมท่านตั้งข้อสงสัยจากการสังเกตแอปเปิลที่หล่นจากต้นลงสู่พื้นซึ่งทำให้นิวตันเนี่ยหรือว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยนะครับ ค้นพบว่า โลกมีแรงดึงดูดวัตถุหรือแรงโน้มถ่วงซึ่งมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางโลก และการที่โลกมีน้ำหนัก พูดผิดนะครับ และการที่โลกมีแรงโน้มถ่วงกระทำกับวัตถุทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตันเขาจึงเอาชื่อของ เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยนะครับเป็นตั้งเป็นหน่วยของน้ำหนัก ก็คือนิวตันนั่นเองนะครับผม